สวัสดีค่ะชาวลัคนาพิจิกราศีพิจิกทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงนะคะ งานเด่นแล้วก็เลขนำโชคนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของงานเงินโชคลาภสุขภาพแล้วก็เลขนำโชค ในส่วนของลัคนากับราศีส้มปักหมุดไว้ให้ด้านล่างตรงคอมเมนต์นะคะ คลิกเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็จะเห็นนะคะ เป็นตารางแบบง่ายในการดูลัคนา แต่ถ้าเกิดว่าไม่ทราบเวลาเกิดก็ดูตามราศีปกติก็ได้นะคะ แล้วก็การทำนายครั้งนี้ให้ผลในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการทำนายรวมนะ ก็ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณนำเอาวิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหา ที่คุณไตร่ตรองแล้วว่าเหมาะสมกับคุณนำไปใช้ อันไหนที่คุณคิดว่าไม่เหมาะสม หรือคำทำนายไหนที่คุณคิดว่าไม่โอเค ไม่ใช่คุณ ก็ไม่ต้องรับไปนะคะ ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำในรายบุคคล ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการที่จะเรียนดูดวงไพ่ยิปซีกับส้มนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ทาง LINE แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากนะคะกดติดตามนะคะ หรือว่าจะสามารถแอดขอเพิ่มเป็นเพื่อนได้ใน Facebook นะคะ เพราะว่าส้มจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีในทุกๆสัปดาห์ และมีการแจกของรางวัลในทุกๆเดือนด้วยนะคะ แล้วก็ ฝากนะคะกด Subscribe ช่องนี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มนะคะ โอเค เริ่มเลยค่ะ เริ่มจากเรื่องของการงานก่อนเนาะนะคะเรื่องของการทำงานนะคะ ได้ไพ่ สี่เหรียญนะคะสี่เหรียญหัวกลับ คือ ต้องบอกว่าสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังคือคุณรู้สึกว่าตัวเอง โดดเดี่ยว นะคะ ไม่มีใครช่วยเหลือเลย มีความรู้สึกว่าเราต้องทำงานคนเดียว เราเหงา เราเปล่าเปลี่ยว อาจจะมีคนช่วยทำงานหรือมีหุ้นส่วนมีคนอยู่รอบกาย แต่เรารู้สึกว่าเราอาจจะอคติกับตัวเองด้วยกับคนอื่นด้วย แล้วเรารู้สึกว่าไม่มีใครช่วยเราเลยนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นคุณก็พยายามที่จะรักษานะ รักษาในงานที่คุณทำนะคะ พยายามที่จะยังอยู่รักษาธุรกิจที่คุณทำไว้ให้ดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะรู้สึกเปล่าเปลี่ยวแล้วก็เหงามาก รู้สึกว่าไม่มีใครช่วยอะไรเราได้เลยนะคะ ไม่มีใครช่วยให้ความคิดเห็น นะคะ ไม่มีใครให้กำลังใจเราเลย แต่ก็ยังสู้ต่อให้เต็มที่นะคะ อันนี้ส้มก็ต้องขอให้กำลังใจชาวพิจิกด้วยเนาะนะคะ ในช่วงประมาณต้นเดือนอะ สิ่งที่คิดว่าในเรื่องของการเดินทางอาจจะต้องมีการระงับยับยั้งหรือว่าล่าช้า แต่เดี๋ยวพอครึ่งเดือนหลังอะค่ะนะคะ แป๊บเดียวอะก็จะได้เดินทางตามที่ใจคิดแล้วนะคะ อาจจะเป็นการเดินทางไปเที่ยวนะคะ หรือว่าเดินทางไปทำงานอะไรประมาณนี้ค่ะ มีการเดินทางไกล แล้วก็งานที่เป็นงานเด่นของคุณก็คืองานที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษา งานที่เกี่ยวกับการเดินทางงานเซลล์งานขายงานข้าราชการทหารตำรวจนะคะ หรืองานที่ยิ่งเดินทางแล้วก็ยิ่งได้เงินก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับภาษาต่างประเทศ การงานเกี่ยวกับต่างประเทศอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ การเดินทางไกลเนี่ยก็จะดีมากเลยนะคะ ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะกังวล ค่ะกังวลในเรื่องของ ในเรื่องของการทำงาน นะคะ กังวลในเรื่องของการทำงานว่าจะมั่นคงหรือเปล่านะคะมันมีความรู้สึกไม่มั่นคงไม่มั่นใจอยู่ภายในมากๆนะคะมันเลยมีความรู้สึกว่าบางทีเราก็รู้สึกท้ออกท้อใจเหมือนกัน นะคะในบางครั้ง คือ ลึกๆแล้วอ่ะนะคะสำหรับชาวพิจิกเนี่ยส้มมีความรู้สึกว่าจากความกังวลเนี้ยมันทำให้ลึกๆคุณรู้สึกท้อแต่ว่าคุณก็สู้ไม่ถอยเหมือนกัน นะคะจากไพ่เดทเนี่ยนะคะในเรื่องของการทำงานอ่ะโอเคในบางคนนะอาจจะต้องมีการเริ่มต้นใหม่นะคะจบกับงานเก่าเพื่อจะเริ่มต้นใหม่นะคะคือแบบ ทำงานสิ้นสุดเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนอ่ะเดือนหน้าธันวามีการเริ่มต้นงานใหม่แล้วหรือบางคนแค่อาจจะกำลังแพลนไว้ว่า อยากจะหางานใหม่นะคะอยากจะหางานใหม่ในช่วงต้นปีปลายปี63ในช่วงต้นปี64นะคะแล้วก็เดี๋ยวฉันจะจบกับงานนี้แหละประมาณนั้นนะคะอาจจะไม่อยากทำงานเดิมๆแล้วเบื่อ นะคะถามว่าเบื่ออะไรนะคะ ชาวพิจิกส้มว่าส่วนใหญ่คุณรู้สึกเบื่อๆกับการทำงานร่วมกับหุ้นส่วนเดิมๆการมีปัญหากันบ่อยๆกับหุ้นส่วนเดิมๆหรือว่าการพูดคุยกับคน นะคะตัวคุณเองมีความรู้สึกว่า เหงาเปล่าเปลี่ยวแต่ตัวคุณเองก็ต้องการคนให้กำลังใจมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคนที่เข้ามาไม่ได้ให้กำลังใจคุณสักคนหนึ่งเลยก็เลยมีความรู้สึกอาจจะอยากทำงานคนเดียวหรือยังไม่ได้อยากเจอใครนะอารมณ์มันค่อนข้างจะ มีความดราม่านิดนึงนะคะในช่วงประมาณปลายเดือนเนาะนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของหุ้นส่วนด้วยนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีการเลือกที่จะแบบ จบกันไปกับหุ้นส่วนนะคะหรือว่าแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของเงินทองอะไรแล้วก็มีการแยกย้ายกันไปแบบนี้นะคะอาจจะจบในเรื่องการหุ้นกันอะไรประมาณนี้นะคะในเรื่องธุรกิจที่มีการทำร่วมกัน นะคะในเรื่องการเงินค่ะในเรื่องการเงินเนี่ยนะคะเรื่องการเงินคุณพยายามเก็บเงินมาก นะคะคุณพยายามเก็บเงินมากแล้วก็ไม่ท้อนะคะเงินก็จะได้มาอย่างที่บอกนะคะคุณมีโชคลาภนะคะเกี่ยวกับยานพาหนะหรือการเดินทางด้วยนะคะด้วยความกังวลเรื่องเงินนี้นะคะคุณเลยค่อนข้างควบคุมในเรื่องการใช้เงินมากๆบางคนไม่ใช้เลยนะคะ บางคนคือไม่ใช้เงินเลยนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือในช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะอาจจะมีการเจ็บป่วยได้นะคะเจ็บป่วยแล้วก็ต้องมีการใช้เงินค่อนข้างเยอะมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ ใช้เงินไปเยอะเลยนะมีความรู้สึกกลัวๆนิดนึงนะคะแต่ไม่เป็นไรนะสำหรับคนที่มีเพื่อนมีแฟนนะคะหรือมีคนในครอบครัวเขาจะมาช่วยเหลือคุณนะในยามที่คุณมีปัญหาในเรื่องเงินคุณยังมีคนที่ช่วยเหลือคุณอยู่ ในลักษณะที่คุณคิดว่าตัวคุณโดดเดี่ยวไม่มีใครเข้าใจคุณคิดมากไปเองหรือเปล่านะคะให้กำลังใจตัวเองเยอะๆแล้วเปิดใจทุกคนน่ะ อยากจะบอกชาวพิจิกว่าทุกคนมีปัญหาของตัวเองอะนะคะถึงแม้ว่าจะทำงานด้วยกันนะคะหรือว่าเป็นแฟนเป็นสามีภรรยาอะไรกันก็ตามนะคะหรือเป็นคนในครอบครัวทุกคนมีปัญหาส่วนตัวค่ะเพราะฉะนั้น อาจจะต้องแบบก็ให้กำลังใจกันพอประมาณอะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะไอ้ครั้นเราจะให้เขามารู้ตัวเราหรือเข้าใจตัวเราหมด 100% มันยากนะคะอาจจะต้องทำความเข้าใจมนุษย์ด้วยกันด้วยนะคะประมาณนี้เนาะ เอามาดูกันในเรื่องของ โชคลาภนะมีไหมนะคะโชคลาภนะโชคลาภนะคะหรือว่าคนที่จะมาแบบอุปถัมภ์คุณอะไรประมาณนี้นะคะ มีเยอะไหมในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ อ๋อขึ้นไพ่เดทอีกแล้วล่ะค่ะนะคะโชคลาภน่าจะมาจากเลขโลงศพนะคะหรือว่าเลขจาก เลขคนที่เสียชีวิตไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะเลขครบรอบของเขาอะนะคะการเสียชีวิตอะไรประมาณนี้นะคะแล้วจริงๆเลขก็มาจากตัวคุณด้วยนะคะเลขก็มาจากอาจจะเป็นวันเกิดคุณอะไรประมาณนี้รถของคุณทะเบียนรถของคุณอะไรประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็มาจาก อันนี้นะคะมาจากคนฉลาดที่อยู่รอบตัวคุณนะคะเป็นเพศใดก็ได้เป็นคนที่ฉลาดแล้วก็วางแผนนะคะในเรื่องของ วางแผนในเรื่องของชีวิตได้ดีนะคะ มาดูเลขนำโชคกันค่ะ เลขนำโชคชาวพิจิกนะคะขึ้นไพ่ตัวคุณเยอะมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้น ส้มมีความรู้สึกว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนความเป็นตัวคุณอ่ะมันจะค่อนข้างมีเยอะ นะคะมันเหมือนกับว่า อารมณ์เด็ดเดี่ยวมันก็มีเยอะแต่ถ้าเกิดทำอะไรสู้เต็มที่แล้วมันไม่ดีขึ้นคุณก็พร้อมที่จะจบแล้วเริ่มต้นใหม่นะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นแบบเด็ดเดี่ยวเหมือนกันนะ เป็นอารมณ์ที่ไม่แคร์ใครเลยก็มี <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้อง นิดนึงให้ซอฟต์ๆนิดนึงอ่ะนะคะชาวพิจิกนะมาดูเลขนำโชคนะคะ เดือนหนึ่งส้มให้หนเดียวนะก็ไปบริหารกันเอาเองนะคะเดือนหนึ่งส้มให้1หนค่ะ นะคะเอาไปทำอะไรก็ได้นะคะเลขนี้0นะคะ7 074ค่ะ07แล้วก็4นะคะ074มาดูกันในเรื่องของสุขภาพนะคะ ส้มว่าชาวพิจิกคุณ จริงๆงานเด่นที่คุณทำได้ดีเลยนะนอกจากงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศแล้วเนี่ยงานที่เกี่ยวกับโซเชียลนะคะงานที่เกี่ยวกับงานออนไลน์นะคะงานที่เกี่ยวกับการแพทย์การพยาบาล ทำได้ดีมากๆเลยนะคะ งานที่เกี่ยวกับการค้าอาวุธ เครื่องครัว ประมาณเนี้ยไม่ใช่อาวุธนะเครื่องครัวอะไรประมาณนี้ค่ะทำได้ดี นะคะ บางคนอาจจะขายหีบศพอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ ธุรกิจที่เกี่ยวกับ คนที่เสียชีวิตอะไรแบบนี้นะคะก็จะทำได้ดี เอามาดูกันสำหรับสุขภาพนะคะ สุขภาพนะ ระวังโรคหัวใจอะคุณ นะ เอามา คุณพลังไฟอย่างที่บอกเลยพลังไฟชาวพิจิกเยอะ คุณเป็นธาตุน้ำนะ แต่ว่า ในราศีของคุณมันก็มี ดาวอังคารเนาะนะคะ อะไรแบบนี้แรงๆแบบนี้อยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังธาตุไฟมันค่อนข้างเยอะมากๆแล้วก็คุณมีความรีบร้อนแบบเด็กๆอยู่มากๆเลยนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายน แนะนำให้ทำบุญบริจาคเงินลงศพในทุกๆเดือนนะคะในช่วงนี้ <laughs> เดือนละครั้งตามกำลังศรัทธานะคะหรืออาจจะไปทำฟันก็ได้นะคะในช่วงนี้น่าจะ ช่วยแก้เคล็ดได้ในเรื่องของสุขภาพเพราะว่าบางคนมีเกณฑ์ที่จะต้องล้มหมอนนอนเสื่อหรือว่าป่วยในช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิกานอนไม่ค่อยหลับพอนอนไม่ค่อยหลับร่างกายสั่งให้ป่วย ร่างกายสั่งให้นอนให้พักผ่อน ร่างกายมันจะบังคับตัวเองนะคะมันจะ balance ตัวเองเองนะคะถ้าคุณดื้อ นะร่างกายก็จะสั่งให้คุณป่วยในบางคนเนี่ยมีความดันสูงค่อนข้างเครียดมากควบคุมตัวเองมากเกินไปนะคะกดดันตัวเองมากเกินไปนะคะอย่างที่บอกบางทีคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองไม่เหลือใครทั้งที่ความเป็นจริงไม่ได้เป็นแบบนั้น นะคะก็ระวังความเครียดตรงนี้ความรู้สึกเจ็บปวดใจความรู้สึกอกหักความคาดหวัง มันทำให้ส่งผลถึงร่างกายหรือหัวใจจริงๆของคุณในร่างกายคุณนะ อาการแบบหัวใจสลายอาการแบบทำใจไม่ได้นะคะมันค่อนข้างเปราะบางเพราะฉะนั้น ทุกอย่างต้องมีการเผื่อใจนะคะชาวพิจิกนะทำใจให้เข้มแข็งนะคะแล้วก็อาจจะต้องมีการแบบ ออกกำลังกายไม่ต้องเยอะนะ ออกกำลังกายแรงไปก็ไม่ดีต่อหัวใจเหมือนกันนะคะเอาพอประมาณ นะคะอาจจะเป็นโยคะหรือเดินกึ่งเดินกึ่งวิ่งเบาๆอะไรแบบนี้จะดีกว่าเนาะนะคะเพราะว่าบางทีในบางคนอาจจะต้องระวังเรื่องของอาจหัวใจ เต้นไม่ปกติอะไรประมาณนี้นะคะถ้ามีเรื่องราวแบบนี้ต้องหาคุณหมอตรวจเช็คอย่างละเอียดเนาะนะคะประมาณนี้โอเค ค่อนข้างมีเรื่องที่ ต้องระวังค่อนข้างเยอะนะคะชาวพิจิกนะเพราะฉะนั้นก็เอาไปทำกันดูนะคะเดี๋ยวดูวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาหน่อยค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ คืออารมณ์ค่อนข้างรุนแรงน่ะในบางทีอ่ะถ้าเกิดมีปัญหากับคนที่ทำงานร่วมกันน่ะคุณเนี่ยอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายมากถ้าเกิดมีปัญหากับคนที่ทำงานร่วมกันบางทีคุณแบบจบก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ต้องซอฟหน่อย นะคะ ซอฟหน่อยจะแม่ซอฟหน่อยจะพ่อนะจ๊ะประมาณนี้เอามาดูวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหานะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้จะมาถึงคุณแน่ๆ ขอให้คุณมีความศรัทธาไว้ นะคะ สิ่งที่มันดีๆกับคุณมันยังมีมาอีกนะ ในช่วงก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่า ช่วงเวลาดีๆมันคงหมดไปแล้วแหละ มันคงผ่านมาแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วไพ่บอกว่า the best is yet to be มันอาจจะมีสิ่งดีๆกับคุณ มันไม่ได้อาจ มันมีแน่นอน นะคะ งานที่ดีกับคุณมากกว่านี้นะคะ ธุรกิจที่จะดีกับคุณมากกว่านี้ ชีวิตของคุณชะตาชีวิตของคุณที่จะดีมากกว่านี้นะคะ มันจะมีมาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่ มันมีอะไรมาขัดนิดนึงนะแค่ช่วงประมาณเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวพอเดือนหน้าก็จะมีอะไรที่ดีๆขึ้นเองแหละส้มมีความรู้สึกแบบนั้นในช่วงเดือนธันวานะคะ เพราะฉะนั้นก็ มีกำลังใจต้องให้มีความหวังและกำลังใจกับตัวเองว่าแหมนิดเดียวเองช่วงนี้มันอาจจะมีอะไรเข้ามาขัดอกขัดใจทำให้จิตใจไม่ค่อยปกตินิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆไว้ จะคิดจะทำอะไรเนี่ยก็ ทุกอย่างมันมีโอกาสที่จะดีขึ้น เพราะฉะนั้นอย่าตัดสินใจด้วยความใจร้อนนะคะ ใจเย็นๆไว้ก่อนดีที่สุดนะคะ Miracle Sound of Mistakes นะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะว่าการตัดสินใจอะไรต่างๆ ก็ต้องระวังความผิดพลาด แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดความผิดพลาดมาก่อนหน้านี้ไปแล้ว อย่าไปจมปลักกับมันนะคะ ให้ เปลี่ยนพฤติกรรมเลยนะคะ ให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ให้มันดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีมากกว่าเดิม แล้วเป็นอะไรที่แบบว่า มหัศจรรย์นะ เป็นสิ่งดีๆที่แบบมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเลยนะคะ คือ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะทำอะไรผิดพลาดในเรื่องของการงานหรือการเงินมาเนาะนะคะ ซึ่งมันทำให้ คุณอาจจะไม่ได้รับการยอมรับ ไม่ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรืออะไรก็ตามที่มันไม่ work ไม่โอเคนะ เกิดขึ้น คุณไม่ต้องกังวลใจนะคะ คือส้มไม่อยากให้คุณให้เวลากับการรู้สึกผิดนานเกินไป ส้มอยากให้คุณให้เวลากับการปรับปรุงตัว อย่าโทษตัวเองนาน นะคะ ให้เวลากับการปรับปรุงตัวเองเยอะๆ และทำให้คนเห็น และหลังจากนั้นมันจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับคุณอย่างมหาศาลเลยนะคะ โอเคนะ ขอให้ชาวพิจิกทุกคนนะคะ มีการงานการเงินที่ดีโชคดี แล้วก็สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ